ผู้เบิ่ง อันนี้เป็นโรงทาน มาม่า ข้าวสารอาหารแห้งครับผมน้ำมันพืชครับ แจกกันทั้งทั้งรถเลยครับ <laughs> แจกบนรถเลยนะครับมาจากไหนครับ
มาหน้าหลวงพ่อนะครับ
อ๋อครับผมครับ ครับแจกกันตรงนี้เลยครับผมครับ มีข้าวสารมีน้ำมันพืช ครับ แจกตรงนี้ง่ายๆดีนะครับไม่ต้องขนลงรถ แจกเสร็จก็ <laughs> หมดแล้วก็กลับครับไม่ต้องลงขนไปที่โต๊ะ ลูกค้าเยอะมากครับ มาทำบุญกันครับผม ส่วนมากก็จะเป็นโรงทานคนเพิ่นมาจาก แถวนี้นะครับบ้านหนองโพเนี่ยครับ ชาวบ้านที่มา โรงทานก็คนแถวหนองโพแถวตาขี้ครับใกล้ๆบริเวณใกล้ๆนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งอีกโซนนะครับเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นแจกทั้งหลังรถกันอยู่นี่ สามสี่ คันครับ นี่ทานอะไรครับผม น้ำส้ม ขนมปัง ครับ ครับผม มาจากไหนครับ นครสวรรค์ครับผมครับ ทุกคนเข้าแถว <laughs> ขอบคุณนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆครับผม
นะ ถ้าใครยังไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล เสียกับทองหรือเปล่า กฐินเสียไปเสนอเลย ของพระภิกษุสงฆ์ นั่นอยู่เป็นกองหินกองไฟหรือเปล่าไม่ได้ยอมถามคนเลยวันนี้ผมยังไม่คิดว่าดูผมยังไม่ดี วัตถุผลนำวิเศษไม่มี วัตถุผลนำวิเศษได้หรือไม่
อันนี้โรงทานอะไรครับผม
นะ
น้ำครับ
เชิญ
น้ำอ้อยนะครับ
น้ำอ้อย น้ำลำไยกับน้ำอ้อย
น้ำอ้อยกับน้ำน้ำน้ำลำไยนะครับผม อันนี้สะดวกง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องขนไปที่โต๊ะนะครับนะ
หาโต๊ะไม่เจอค่ะ
แจกที่ หาโต๊ะไม่เจอครับ
จองไว้แล้วนะ
ครับ
จองไว้แล้ว
เจ้าหน้าที่มาบอก
อย่างเงี้ยครับง่ายดีครับ
กระดูกมีของท่านในกระเป๋าจะเป็นโทรศัพท์ก็ดีนะเพราะมี
เพราะว่าคนคนเยอะข้างในครับ
พิรุธพิรุธ
ในโต๊ะนะครับ หาไม่เจอหรอกครับ
เลยนะโทรไม่ดีก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้มาบอกในพระทานของท่านนะ
ครับ
ทุกท่านทุกคน
คุณก็มาทยอยกันมาเรื่อยๆครับมา
วันนี้ มีเพราะรู้อะไร
ต่อแถวกันมาเรื่อยๆครับ
นะโตสนขอบอกนะท่านมาเพื่ออะไรท่านมาเพื่อจะให้องค์บุญกุศลประทานพร ในสิ่งที่ดีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไร ปลดปล่อยไปพ้น
ขอบคุณนะครับ
ท่านอย่ามาไปนะถ้าท่านทิ้งของเขาไปแล้วมันเป็นทุกข์นะ ทุกท่านทุกคนคิดว่าละความชั่วนะ ก็เพื่อสร้างความดีหนีความชั่วความมองมัวจะไม่มีนะเราอย่าไปทำนะอย่าไปทำนะโกศกหัวงอกทุกท่านทุกคนไม่มีมาขอโกศกนะ เดี๋ยวโกศกให้นะเปิดไปอย่างนี้ไปลอย ไม่ยากไม่ยาก นะก็ต้องขออนุโมทนาศรัทธาสาธุเนาะสาธุชนสร้างลงสร้างเรานะบุญสูงบุญส่งบุญตรงพระนิพพานเป็นสายโยงสายใยสายสวรรค์ถวายให้กับพระอินทร์เกิดชาติหน้าจะได้มีกินมีใช้นะถวายกับนางฟ้าเออเกิดชาติหน้าจะได้รวยรวยรวยไม่สั่ง
โอ้ย
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเนาะเอาละจบเลยจบเลยนะสุทินังวัตเมธานังอาสวะขยาสุขาวหังนิพพานังโห ตุเนาะทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาโดยขาวและดอกบัว